สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจดังนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับเอ้าวันนี้มาดูกันเลยนะสำหรับ3คู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกของยุโรปเขาเป็นเกมทีมชาติฟีฟ่าเดย์นะ5 ทุ่มตรงครับสิงโตคำรามอังกฤษพบกับเบลเยียมนะครับอังกฤษหลังโควิดเนี่ยชนะ2เสมอ1จาก3เกมนะครับฟอร์มเดียวกันกับเบลเยียมเลยเรียกว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่5เกมคู่นี้ที่พบกันหลังสุดก็สูสีครับเบลเยียมชนะ3อังกฤษชนะ2นะครับตัวผู้เล่นอังกฤษวันนี้แฮร์รี่มักควายแจ็คกรีลิชครับแล้วก็แฮร์รี่เคนน่าจะได้โอกาสเป็นตัวจริงนะส่วนเบลเยียมครับมีโทเบียเดวาเรลครับเควินเดบรอยโรเมลูลูกากูพวกนี้ก็พร้อมทั้งหมดเหมือนกันนะคู่นี้เบลเยียมบุกมาที่เวมบลีย์บังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮทันทีนะแต่ถ้าเสมอ ตัวชาครึ่งซีกซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสเสมอสูงนะคู่นี้ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ดีไม่ดีอังกฤษในชั่วโมงนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินอาจจะมีเซอร์ไพรส์พลิกชนะเบลเยียมได้ด้วยซ้ำเพราะนั้นวันนี้มองไปที่เจ้าถิ่นครับอังกฤษครับ5 ทุ่มตรงอีกหนึ่งคู่นะครับโครเอเชียครับพบกับสวีเดนนะโครเอเชียชนะ1แพ้2ครับนี่ก็ฟอร์มเดียวกันกับสวีเดนเหมือนกันหลังโควิดมา3เกมนะครับคู่นี้พบกันมาทั้งหมด4เกมครับสวีเดนชนะ1และเป็นโครเอเชียชนะไป3นัดนะครับตัวผู้เล่นโครเอเชียวันนี้ใช้เดยันลอฟเรนครับมาเตโอโควาซิชแล้วก็อังเดรคลามาริชนะครับส่วนสวีเดนมีวิกตอร์ลินเดเลฟครับอัลบินเอ็กดาวตัวรุกเป็นเอมิลฟอสเบิร์กนะครับคู่นี้โครเอเชียบังคับชนะสวีเดนสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่แฟนๆร้องไห้กันระงมเลยซึ่งจะนำดูแล้วคู่นี้โอกาสเสมอมีสูงนะโครเอเชียเองช่วงหลังก็ฟอร์มหลุดไปพอสมควรนะครับสวีเดนเองเกมรับค่อนข้างดีเกมรุกก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆเพราะนั้นวันนี้โอกาสเสมอสูงมากมองทีมเยือนครับสวีเดนครับ ปิดท้ายตี 1:45นะครับโปแลนด์พบกับอิตาลีนะโปแลนด์ชนะ2แพ้1ครับส่วนอิตาลีชนะ2เสมอ1นะจาก3เกมหลังโควิดครับคู่ที่5เกมล่าสุดที่พบกันโดยตรงเนี่ยอิตาลีชนะ3เสมอ1และแพ้โปแลนด์ไปแค่นัดเดียวนะครับเรียกว่าเหนือกว่าในเรื่องของสถิตินะดูโปแลนด์ครับวันนี้ใช้ยานเบนนาเรกครับเกกรอสคิโชเวียกและโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับส่วนอิตาลีมีเลโอนาร์โดโบนุชชีมาโกแวรัตติและชิโร่อิมโมบิเล่นะครับคู่นี้อิตาลีบุกมาบังคับชนะโปแลนด์สกอร์อะไรก็ได้เฮกันละลั่นทั่วเมืองเลยนะแต่ถ้าเสมอนี่ไหลสุดหนึ่งข้างซึ่งจะนำดูแล้วคู่นี้โอกาสเสมอสูงนะแต่ยังเชื่อมั่นในเกมรับของอิตาลีนะครับที่เสียประตูค่อนข้างยากนะเกมรุกช่วงหลังก็ดูจี๊ดจ๊าดขึ้นด้วยเพราะนั้นวันนี้โอกาสบุกเฉือนโปแลนด์มีสูงเลยแค่เอาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ให้อยู่ในเกมรุกของโปแลนด์ก็อาจจะหมดพิษสงไปเยอะแล้วเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนครับอิตาลีครับสรุป3ทีมเจ๊ดำคลำเป้ายูฟ่าเนชั่นส์ลีกค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะครับอังกฤษสวีเดนและอิตาลีนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ